อืม โชว์ก่อน ลูกนี้สามกิโล หนึ่งขีด
เดี๋ยวดูเปลือกนี่บางบาง ไลฟ์แล้วก็ต้องตั้งพิกัดด้วยนะว่าอยู่ตรงนี้
เออแต่ลูกมันอ้วนดีไหม
<laughs> เนื้อมันเยอะ
ไม่เพราะว่าพี่พี่ดูอันอื่นมันมันเนื้อมันไม่อ้วนนะ
ใช่อันนี้มันลูกใหญ่ไงอันนี้สำหรับคนแบบว่าเขาไม่ไม่ชอบเงินเยอะเอามาเขาก็เอาลูกเล็กๆอ่ะ
ลูกใหญ่ไม่เป็นไรบางทีปัญหาคืออุ้ยตายแล้วเธอตัดเนื้อทิ้งขอแทะหน่อย พี่คือปัญหาไม่เป็นไรวางไว้เลยพี่ปัญหาคืออะไรว่าบางที ลูกใหญ่แล้วเปลือกมันจะหนาไง
ใช่แต่ของฉันอ่ะ
บางทีอ่ะ
ฉัน
อืม
ฉันขายราคา
เพราะพี่เคยเจอลูกใหญ่แล้วเปลือกหนา
คนคนคนเนี้ยขายไปสองร้อยสามสิบนะคนกินเขาบอกว่าเขาไปซื้อมากิโลละร้อยแปดสิบว่าหมายังกินไม่ได้เลยจะเอามาขายทำไมวะไอ้ลูกค้ามันพูดนะบอกเนี้ยว่าขนาดซื้อไปให้หมาหมายังกินไม่ได้เลยโลละร้อยแปดสิบ
ว้าย อืม
<laughs> พวกรู้จะมาขายทำไม
ไม่แต่นี่ดีกำลังดีแล้วมันก็ หวาน
แล้วของระยองยังไม่ออกตัวเองของระยองยังไม่
แล้วอันนี้ของอะไรเนี่ย
อันนี้ของระยองอันนี้หมอนของระยองนี่แหละ
ของระยองเออมันเหมือนกับปีนี้มันออกช้าไหม
ค่ะ
ทุกทีพี่ว่ามันออกแล้วนะไอ้ นี่เขาไปมีนาเมษาแล้วอ่ะเมษาแล้วอ่ะพี่ว่ามันออกแล้วนะทุกทีอ่ะ
เมษา มันออกแล้วค่ะแต่มันออกน้อยไงมันยังไม่เยอะ
เกิดอะไร ถ้าลูกอ้วนดีไหม
ขอถ่ายของลูกค้าหน่อย แวะให้ลูกค้า ลูกค้าประทับใจซื้อกลับอีกหนึ่งลูก <laughs> รู้ไหมคะลูกค้าคนสวย
ยังยังยังไม่กลับเลยเนี่ยยังอยู่อีกหลายวัน
แอบถ่ายของลูกค้าหน่อย
โอ้ยคนนี้สวยเชียว <laughs> มอเตอร์ไซค์นี่ เออโดนสาดใหญ่
กินอย่างเงี้ยประทับใจดูเนื้อ
โอ้
โอ้ย
โห คึกคืนกันใหญ่เลยเว้ย
พี่มาพักกี่วันคะเนี่ย
จริงๆแฟนพี่เขาอยู่เป็นโอ้โหครึ่งปีแล้วไหม
อ๋อทำงานอยู่ที่นี่
เออ
พี่ขับโตโยต้าสี่ประตูใช่ปะ
เนี่ยไอ้คันเนี้ยขับคันเนี้ย
เอาเอาอย่าไปใส่ยังไม่หมด ดูเนื้อก่อนเนี่ยอย่างเยอะแล้วเม็ดก็รีบเปลือกก็บาง
อืมโฆษณาใหญ่เลย
อุ้ยจะเสียงจะตก โฆษณาใหญ่เลยอยากให้ซื้ออีกไง โฆษณาเชียร์ใหญ่เลย <laughs> อยากให้ซื้ออีก สามกิโลหนึ่ง
อ่าโอน
อ้าว สามจุดหนึ่ง
โอ้มันต้องแคะ
สองสาม เจ็ดร้อยสิบสามบาทจ้ะ
เจ็ดร้อยได้ไหมเนี่ย
ขายถูกแล้วจ้ะอันเนี้ยซื้อเข้ามาด้วยเนี่ย
อืม จริงเหรอไหนเอามีดมาดิ
ค่ะ
มีดอันเล็กมาแทะอันนี้หน่อย
แล้วแล้วเวลาแล้วเวลาเออถ้าเกิดคนซื้อไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมันมันเบาแล้วอ่ะมัน เขาเรียกอะไรมันตื้อแล้วอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดเราซื้อดิบๆมานะมันจะ
หนัก
มันจะหนัก แต่ตอนเนี้ยมาถึงลูกค้า